พุทธังสรณังคัจฉามิ ธัมมังสรณังคัจฉามิ สังฆังสรณังคัจฉามิ นะมัตถุรัตนัตตยัสสะ สุกรังสาธุนาสาธุสาธุปาเปนะทุกกรัง ปาปังปาเปนะสุกรัง ปาปะมะริเยหิทุกกรัง ขอเจริญธรรมอำนวยพรท่านสาธุชนชาวพุทธทั้งหลาย ทั้งที่อยู่ในกรุงเทพและที่อยู่ในต่างจังหวัด โดยเฉพาะคุณทองสถิตลีลาประทักษ์ที่มารับเป็นเจ้าภาพถวายเพลประจำอาทิตย์ในครั้งนี้ ตามพระวจนะพระบาลีที่มีปรากฏอยู่ในคัมภีร์พระไตรปิฎก อาตมาภาพสาธกยกขึ้นแสดงเป็นนิเขบทในเบื้องต้นนั้น แปลความเป็นภาษาไทยออกมาว่า ความดีคนดีทำได้ง่าย ความดีคนชั่วทำได้ยาก ความชั่วคนชั่วทำได้ง่าย ความดีคนดีระดับอริยชนทำได้ยากและยากอย่างยิ่ง ดังจะได้อธิบายขยายความตามลำดับดังต่อไปนี้ เหตุที่ยกพระวจนะพระบาลีหรือพุทธคาถาพระบาลีทั้งสี่บาทเป็นหนึ่งพระคาถานี้ขึ้นมา ก็เพราะว่าในโลกใบนี้เราก็ต้องยอมรับความจริงว่ามีทั้งคนดีคนชั่ว มีทั้งคนพาลแล้วก็บัณฑิต มีทั้งปุถุชน มีทั้งอริยชน ปาปชน คนมีศีล คนมีกัลยาณธรรม ที่เจือกันอยู่ในโลกใบนี้ ถามว่าทำไมจึงมีทั้งคนดีคนชั่ว พาลและบัณฑิต ปุถุชน กัลยาณชน อริยชน ผู้มีศีล ผู้มีกัลยาณธรรมอันดีงาม ก็เพราะว่าที่มาของคนที่มาเกิดในโลกใบนี้แตกต่างกัน บางคนก็น่าจะเกิดมาจากสัตว์นรก หรือกำเนิดของสัตว์เดรัจฉาน เปรตอสุรกาย ในอบายภูมิทั้งสี่นั้น เมื่อสัตว์นรกมาเกิดเป็นมนุษย์ สัตว์เดรัจฉานมาเกิดเป็นมนุษย์ หรือว่าเปรตอสุรกายที่อยู่ในอบายภูมินั้นมาเกิดเป็นมนุษย์ จะเป็นอย่างไรคราวนี้ เราก็พอจะเดาออกว่าคนที่เกิดมาเป็นมนุษย์นั้น ก็น่าจะไม่ใช่คนดีแล้วล่ะ ถ้าเป็นสัตว์นรกกลับมาเกิดเนี่ย สัตว์นรกที่ไปสู่วิบากกรรมอยู่ในนรกนั้นเป็นเวลายาวนานพอพ้นจาก ขอบปากคนนรกออกมาเป็นมนุษย์ได้แล้ว ก็น่าจะเป็นคนที่ไม่ดี กลายเป็นคนชั่วไปเป็นปาปชนไป ไม่ใช่สาธุชนหรือกรุณาชนอย่างแน่แท้ นี้บางคนก็น่าจะมาจากสวงสวรรค์ ชั้นใดชั้นหนึ่งอาจจะเป็นภูมิถเทวดา เป็นเทวดาที่อยู่ประจำภาคพื้นหรืออาสักกัตถเทวดาเทวดาที่มีวิมานอยู่ในอากาศ หรือแม้แต่รุกขเทวดาเทวดาที่อยู่ประจำต้นไม้ เขามีวิมานอยู่ในที่นั้น หรือเทวดาที่สถิตอยู่ในที่ตรงนี้อาตมาเชื่อว่า จะมีเทวดาเรียกว่าพระภูมิเจ้าที่เนี่ยสถิตรักษาเสนาสนะนี้เอาไว้เป็นแน่แท้ ในพระอุโบสถในพระบรมธาตุเจดีย์ก็ดีเนี่ย ก็มักจะมีเทวดา ที่ไปสถิตอยู่ทำการอารักขาคุ้มครอง พระประธานภายในพระอุโบสถนั้น ก็มาเกิดเป็นมนุษย์ หากว่าคนที่มาจากสวงสวรรค์เป็นเทวดามาเกิดเป็นมนุษย์เนี่ย ถามว่าจะเป็นคนดีหรือคนชั่ว เราก็ได้คำตอบตรงกันว่า ต้องเป็นคนดีอย่างแน่นอน เป็นคนดีเป็นสาธุชนที่พร้อมจะพัฒนาไปเป็นกัลยาณชน ผู้มีศีลมีกัลยาณธรรมอันดีงาม แล้วก็พัฒนาไปสู่ความเป็นอริยชนในที่สุด เมื่อมีข้อแตกต่างกันอย่างเนี้ย ในโลกใบนี้ที่มีทั้งคนดีคนชั่วคน บาปคนเลว บัณฑิตคนพาล ปาปชนสาธุชนกัลยาณชนอริยชนเช่นนี้ สำหรับ สาธุชน กัลยาณชนหรืออริยชนเนี่ย ก็ไม่ทำอันตรายต่อใครได้อยู่แล้ว ท่านไม่ประกอบกรรมชั่วที่จะไปประทุษร้ายใครต่อมิใคร ดังนั้น เราจึงไว้วางใจ ในความเป็น สาธุชนกัลยาณชนหรืออริยชนนั้นได้ อย่างเต็มร้อยเปอร์เซ็นต์ โดยเฉพาะอริยชนระดับพระโสดาบันขึ้นไปเนี่ย ท่านจะไม่ทำกรรมชั่วอย่างเด็ดขาดมาพร้อมกันกับอริยกันตศีล มีศีลที่พระอริย เจ้าใคร่พระอริยเจ้าประสงค์ และเป็นผู้มีศีลเป็นที่รัก ศีลทั้งห้าข้อเนี่ย พระโสดาบันไม่สามารถก้าวล่วงได้เลย ไม่สามารถก้าวล่วงเพราะเหตุแห่งชีวิตด้วย สำหรับพระอริยชนระดับพระโสดาบัน ถ้าขึ้นไปจากนั้นก็คือพระสกทาคามีพระนาคามีพระอรหันต์เนี่ย ก็ยิ่งยอดเยี่ยมเลยในการที่จะกีดกันออกไปจากบาปอกุศลทั้งหลาย ไม่ทำบาปอกุศลทั้งหลายได้อย่างแน่นอน แต่ปัญหาก็อยู่ที่ปาปชน คนชั่ว ทุจริตชน คนที่ไม่สุจริต คนที่ทุจริต ฉ้อโกง คดโกง ทำกรรมอะไรบางอย่างก็มักจะประกอบไปด้วยกายทุจริต วจีทุจริต และมโนทุจริต ปาปชน คนไม่ดีหรือคนชั่ว เช่นนี้เนี่ยถามว่า จะทำอันตรายแต่บุคคลอื่นได้ไหม จะเกิดการเบียดเบียนบุคคลอื่นได้ไหม จะทำกรรมที่ชั่วร้ายประทุษร้ายบุคคลอื่นได้ไหม เราก็น่าจะได้คำตอบตรงกันเช่นเดียวกันว่า ปาปชน คนชั่ว คนเลว พาลชนเนี่ย ก็ย่อมที่จะประทุษร้ายทำกรรมเบียดเบียน ใครคนใดคนหนึ่งให้เขาได้รับความเสียหาย ขออนุโมทนาสาธุธรรมคุณทองสถิตลีลาประทักษ์ที่รับเป็นเจ้าภาพถวายเพลประจำวันอาทิตย์นี้ ได้สั่งอาหารอย่างประณีตที่น่าขบน่าฉันได้รสหนอเป็นอย่างดี ทางร้านก็เอามาไว้เรียบร้อยแล้ว อาตมาภาพขออนุโมทนาสาธุธรรมอำนวยพรไปถึงคุณ ทองสถิตลีลาประทักษ์ที่อยู่ในกรุงเทพตอนนี้ ให้ได้ประสบแต่ความสุขความเจริญสงบร่มเย็นร่มเงาของพุทธศาสนาปราศจากทุกโศกโรคภัยอุปัทวันตรายทั้งหลายทั้งสิ้น อันหนึ่งขอให้เจริญด้วยจตุรพิธพรชัยทั้งสี่ประการกล่าวคือยุวนาสุขภระปฏิภาณธนสารคุณสารธรรมสารสมบัติ สมรสปรารถนาในสิ่งที่ชอบและประกอบด้วยธรรมทุกๆประการด้วยเทอญ ขอเจริญพร เอวังก็มีด้วยประการฉนี้แล ถือโอกาสยถาสพพีให้ศีลให้พรแก่คุณทองจิตในตอนนี้เลย ยะถาวาริวหาปุราปริปุเรนติสาคะรังเอวเมวะอิโตทินัง เปตานังอุปกัปปติอิชิตังปฏิตังตุมหังคิปะเมวะสมิชตุ สัพเพปุเรนตุสังกัปปาจันโทปนารโสยะถา มณิโชติระโสยะถาสัพพิติโยวิวัชชันตุ สัพพโรโควินัสตุมาเตภวตวันตรายโย สุขิติขายุโกภวะอภิวาทนาสิริสนิจัง วุธาปจายโนจตารโอธรรมาวัฏันติ อายุวันโนสุขังภาลัง เดี๋ยวจะไปฉลองศรัทธาฉันพระทานเพลของคุณรัตติที่มุมโน้น